สวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ
น้องกาย
อ่าบ่ายๆแบบนี้นะเหงาปากจังเลยวันหยุดอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเรามาหาอะไรกินน่ารักน่ารักกันดีกว่าเนาะ
อ๋อหนูอยากกินขนมไทยอะเช่นลูกชุบฝอยทองหนูอยากกินไอติมมากกว่า ขนมไทย ไอติมขนมไทยไอติมขนมไทยไอติมขนมไทย
อ่าพอแล้ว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 ไม่ต้องเถียงกันให้วุ่นวายเอาอย่างนี้ละกันเพื่อตัดปัญหาเรามากินไอติมกับขนมไทยไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าไหม
อ่า โอ้โห
ดีไหมดีไหม อ๋ออ่าโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวใครจะช่วยแม่แอนบ้างคะ
อืม
อ่า พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันนะ อ่าแม่แอนนะคะก็มีไอติมวอลอย่างที่น้องกายอยากกินแล้วก็มีขนมไทยอย่างที่น้องเกรซอยากกินซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูชื่อเก๋ไก่เรียกว่าไทยโทสกับไอติมวอลต้องบอกเลยว่าไอติมวอลเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยค่ะ ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเผื่อไอติม
เอาไอติมไปละลายก่อนเอ๊ะ
ไม่ใช่ เอาไอติมเราจะใช้ไอติมขั้นตอนสุดท้าย
อ๋องั้น
เดี๋ยวเราแช่ตู้เย็นไว้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวละลาย
โอเคได้ โอ้ ขนมเยอะเลยนะมีอะไรบ้างอ่ะช่วยกันแนะนำก่อน
อ่าแนะนำก่อนอ่าแนะนำก่อนพระเอกจริงๆอันนี้ก่อนเลย
ลูกชุบ
อันนี้คือ
เริ่มต้นมันก็คือเป็น
ขนมขนมปัง
ขนมปังปอน
ขนมปังปอน
นะคะแต่ว่าอันนี้คือ แม่แอนไปสั่งซื้อมาปกติเขาจะขายเป็นแบบแผ่นๆแผ่นๆนะคะคือถ้าใครไม่อยากยุ่งยากก็ไปเซเว่นซื้อขนมปังแผ่นๆทาเนย
อ่าอ่าใช่
กันให้แก
ก็ได้จบเหมือนกันแล้วก็ซ้อนกันหลายๆชั้นทาเนยชุ่มๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
กันจุ๊บจุ๊บกัน
อ่าอ่า
ค่ะแต่ว่าถ้าแบบอยากได้เป็นก้อนแบบนี้แบบเหมือนที่เขาขายกันแพงๆเลยนะเราก็แค่ไปสั่งเขาบอกว่าพี่ไม่ต้องหั่น
อ่า อ๋อ
นั่นแหละเขาก็ทำให้ได้นี่ก็ไม่ได้เสียตังค์เพิ่มอะไรก็เหมือนซื้อขนมปังปอนปกติ
อ๋อเขาก็แบบสบายด้วยไม่ต้องหั่น
ใช่ใช่ก็คือแบบซื้อร้านขนมปังในห้างอะไรประมาณนี้
<laughs> ใช่ไหม อ่าอ่า
ขั้นตอนเราก็แค่แบบว่าเดี๋ยวจะเริ่มหั่นขนมปังเป็นซี่ๆอะค่ะ
โอเค
เออแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
แล้วเด็กๆช่วยไหมเด็กๆช่วยได้ไหมเออ
ให้เด็กๆนี่ช่วยยัดเนยลงไปนะคะพอทานขนมปังเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปเข้าเตาอบให้แบบเนยละลายแล้วก็ขนมปังมีความกรอบสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าตากันว่าทานกับทั้งขนมไทยและไอศกรีมวอลเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะ
อ๋อโอเค น้ำลายไหลแล้วเหรอฮะ
ทำท่าสิ
<laughs> อ่ะเริ่มเลยค่ะเริ่มเลยอ่ะ
เราจะแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะสามส่วนเห็นไหมหนึ่งสองสาม
อ้าวมาม่า
โอเคหั่นหั่นขาดเลยเนาะ
แล้วเราก็ ใช่ไม่ขาดค่ะเราแค่ลงลึกไปนิดนึง
ไม่ขาดเหรอ อ๋อ
มาม่า
อืม
ระวังด้วยนะอย่าโดนมีดบาดนะ
เออเออทุกคนไม่อยากกินเลือดนะ <laughs>
คือไม่ได้ห่วงหมาม้านะ
ห่วงห่วง
ห่วงขนมไม่ได้กินขนมนะ
ห่วงขนมใช่ใช่
ห่วงมาม่า
<laughs> อะไรนะห่วงอ๋อไก่ห่วงหมอ
ห่วงมาม่า
รักจังเล
ม้าอ๋อ
ยนี่ กายอย่าเพิ่งบังสิ อืมนี่นะคะอ่ะเราก็เนี่ยขั้นตอนนี้ต้องบอกว่าใช้มีดคมๆหน่อยนะใช้มีดไม่คมเนี่ย
จะหั่นยากหน่อย
ขนมปังมัน มันจะยุ่ย ให้ดูว่าเราผ่าออกมาก็ได้อย่างนี้ค่ะเห็นไหมเห็นไหม
นะ อ๋อ
เป็นซี่ๆแบบนี้
โอ้เสร็จแล้วกินกันเลย
อ่า
ยังยังยัง
ยัง อ่าแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะเป็น
อ่ะแล้วไง
เนี่ยแบ่งสามส่วนเหมือนกันนะ
อืม
อ่าแบ่งสามส่วนเหมือนกันนะ
คะ
อ่า
มันก็จะกลายเป็นซี่ๆแต่ว่าเราไม่ต้องสุดข้างล่างนะ
สงสาร
อ๋อไม่ต้องไม่หั่นสุดว่างั้นเถอะใช่ไหมให้มันยังเกาะกันอยู่ใช่ป่ะ
ไม่หั่นสุดใช่แล้ว ใช่ค่ะ
อืม
อุ้ยสกุชชี่
ไหน
อ๋อ
อะไร
อ้าวสกุชชี่ไม่ใช่สกุชชี่
อ่ะเด็กๆช่วยกัน
ฉี่ได้ไหม
อ่าแล้วทำไงอ่ะบอกก่อนเดี๋ยว
เอาเนยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ใช้เนยตักลงไปค่ะ
นี่หนูขอนะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเรามามาขยับมา
อ่าวางไว้ตรงกลางนะวางตรงกลางนะ
อ่าน้องกายช่วยช่วยอ้าช่วยเจ๊เกตอ้าอ่ะอย่างนี้ทีละคนทีละคนปล่อยปล่อยเดี๋ยวกายทำขาด ใส่มาเยอะๆเลยค่ะเกต
อ่า อ่าเดี๋ยวให้กายตักดีกว่า
เอางี้ นี่นี่เราตักกันอย่างนี้เลยค่ะ
อืมอร่อยขอกินเนยก่อน
<laughs> นี่แอบกินแอบกินเนยก่อนเอ้าอย่าพึ่งดิ
สุดท้าย
อร่อย
<laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอออ่ะ
คือเด็กๆเนี่ย สรุปมาช่วยหรือว่ามายุ่งคะ
อ่ะให้ให้เด็กๆช่วยกันตักเร็ว
นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องกายอย่าทำขนมปังอ้าจะขาดแล้วเนี่ยหื
มาม้ามาม้าอ้าขนมปังสิให้เด็กๆให้เด็กๆตักใส่สิอ่ะ
นี่นี่อ่ะยัดลงมา ยัดลงมา
จะป้อนหนูเหรอ
อะไรนะ
ปวดฉี่
โอ้ฉี่เอาไปฉี่สิลูกไปฉี่ก่อนอ่ะน้องเกดน้องเกดขอตัวไปฉี่นะ
อาหารนับเกเป็นชัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าแล้วยังไงอ่ะอ่ะ
อ่ะขั้นตอนนี้นะต้องบอกก่อนใครอยากกินแบบอ้วนๆอ่ะชุ่มๆเนยเนยชุ่มเนยเยอะๆ
เออป๊าป๊าอยากกิน
คือยิ่งชุ่มเนยเยอะยิ่งอร่อยต้องบอกก่อน
อ๋อ
อ่าเราก็ใส่เข้าไป ประโคมมันเข้าไป
อ่ะให้กายตักมั้งสิ
อ่ะกาย
อ่ะเอาไม่ใช่
อ้ำ กายอ่ะตักแล้วมันจะเละเทะป๊าป๊า
เอาเหรออ่า
มาม่าขออันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเด็กๆขอช่วยขั้นตอนตกแต่งแล้วกันนะคะ
โอเค
มาม่าคือขนมปังเนี่ย กลัวเดี๋ยวออกมาจะไม่งามเนี่ยค่ะเรายัดเข้าไปใช่ค่ะ
เนี่ยเรายัดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อยัดยัดเข้าไปอย่างนี้เลย
ใช่แล้วใช่แล้ว
จริงๆใช้มือก็ได้นะ
อ่า
เฮ้ยกางเกงหลุดเลย
โอ้ย <laughs> ล้างมือไว้ยังล้างมือไว้ยัง ฮะล้างยัง ยังว้าย
ลืมน่าเกลียดอ่ะ
เฮ้ยยังไงเนี่ยโอ้
และ นั้น
อืม
อ่า อ่าทีนี้เราทำอะไรคะยัดเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเอาเข้าไปเตาอบกันก็ให้เนยมันละลายแล้วก็ขนมปังหอมกรอบนอกนุ่มใน
อ่า ว้าวว้าว
คืออ้วนแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปอบกันนะ
รู้ไหมว่ากี่นาที
ใช้วิธีสังเกตเอาค่ะ
เอาสังเกตเอา
ใช่คือถ้านั่นข้างหน้ามันเหลืองนิดๆแล้วก็เนยละลายค่อนข้างโอเค
อ่าแต่ป้าว่าสักประมาณสักสองนาทีสามนาทีไหม
ไม่ไม่ไม่ กว่ามันจะร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะไม่เป็นไรเราเฝ้าอยู่แต่ว่าระหว่างเฝ้าเรามาแนะนำอย่างอื่นดีกว่าเนาะเครื่องเคียงว่าเรามีอะไรบ้าง
โอเคโอเค นอกจากขนมปังแล้วก็ยังมี อะไรนะวัตถุดิบ
ขนมไทยอย่างที่น้องเกดชอบนะคะ
อย่างอื่นอีกเนาะมีขนมไทยที่เกสอยากกินมีอะไรบ้างคะที่เตรียมมา
ไหนน้องเกด เมื่อกี้น้องเกดบอกอยากกินอะไรบ้างนะ
คุณเป็ดกับรสของ
ไม่เห็นเหมือนกับตอนแรกเมื่อกี้เลย
นี่เห็นแล้วไง
เมื่อกี้บอกลูกชุบกับฝอยทองพอคราวนี้มา
เอออันนี้เราเห็นอยากกินวุ้นเป็ดแล้วไง
วุ้นเป็ดกับลอดช่อง อ่ะเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ซื้อมาเนี่ยเป็นของโปรดน้องเกรซน้องกายทั้งนั้นเลยนะคะก็เริ่มจากฝอยทองอันนี้วุ้นเป็ดเป็นวุ้นกะทิ
<laughs> อ่ะมีอะไรบ้าง ทอง คุณกะทิ
อันนี้ทับทิมกรอบมีแห้วกับมะพร้าวกะทิด้วย
ทับทิมกรอบ แห้วด้วย
แล้วก็อันนี้ลอดช่อง
ลอดช่องค่ะ
สลิมค่ะ
สลิมด้วย
แล้วก็อันนี้อะไรคะเกรซ
ลูกชุบ
วันนี้สีสวยจังเลยอ่ะอ่ะ
ลูกชุบ และอันนี้คืออะไรรู้ไหม
สังขยา
สังขยารสแบบ
อ่า
รสชาไทยอะไรเงี้ยค่ะ
ชาไทยเนาะ
คือเราเอามาเผื่อแบบเรามีซากขนมปังเหลือไงแล้วก็ขนมปังจิ้มสังขยาอร่อยฟิน อ่าได้แล้วกิ้งแล้วนะคะนี่
โอ้กิ้งแล้ว เป็นไงเอามาดูซิโอ้โห
ออกมาดูหน้าตาดูดี
โอ้โหอร่อยจังเลยอะ
ยัง
ยังเหรออ๋อ
อ่า
กลิ่นมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
กลิ่นเนยไงกลิ่นเนยหอมแล้วโห
เป็นไงหอมไหมลูก โอ้นี่นี่จริงๆกำลังดีเลยนะ
ร้อนร้อนร้อน
เออร้อนเหรอ
มันชื่อว่าฮินนี่โทสเหรอ
ฮันนี่ไม่ใช่ฮันนี่
ไม่ได้ฮันนี่นะลูกอันนี้ไม่ไม่
อันนี้ toast เฉยๆ toast คือขนมปังอบค่ะ
โทษเฉยๆ ฮันนี่ที่เรากินที่ร้านต้องมีน้ำผึ้งวันนี้เราไม่มี
นี่อ่า
อ่ะได้ไหมหมามะ
สวยงา
เป็นเสร็จแล้วเราอบไปกี่นาที
ม ก็ของเราอบประมาณเจ็ดนาทีค่ะแต่ว่า
เออ
อุ้ย
อันนี้คือเป็นเตาอบแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันนะเรื่องความร้อนอันนี้เราเขาเรียกว่าเตาอบแบบว่า
อืม
เตาจริง
เตากิ้ง
จริงเออกายรู้ด้วย
<laughs> เตาอบแบบไม่ professional เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่แบบว่า
เออ อุ้ยหอมนะหอม
ดูดีเชียวล่ะ
อืม
เรามา ตกแต่งหน้ากัน
อ่าขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปเรามาตกแต่งหน้ากันน้องเกดจะ
นะ
อ่ะ
อยากยังไงคะเอาฝอยทองไว้บนนี้ไหมเนาะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เหมือนทำเค้กหน้าฝอยทอง
ขอเป็ดไว้ตรงกลาง
ไม่ไงก็เอาฝอยทองไว้ก่อน
เดี๋ยวไอติมจะอยู่ตรงกลางลูกอืม
โอ้ถ้ามันเป็นสีเขียวก็ดีเลยนะเนี่ย
อ๋อ
ฝอยทองไว้อย่างเงี้ยค่ะเราไว้รอบๆรองพื้นแบบเหมือนเป็นรังนกเลยอะ
โอ
เหมื้อนไหมป๊าป๊า ใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาผงไอติมไว้ข้างบน
หนูหน้า ไม่เหมือนเนาะเอ๊ะทำไมไม่
เหมือนไหม
เหมือน
ทำเป็น รังนกแท้
รังนก <laughs> อ่านี่นี่นี่ใกล้ได้ละ
เราแท้
เสร็จแล้วก็ใส่ไอติมไปตรงกลางเสร็จแล้วก็ปิด
ไอติมไว้ตักสุดท้ายเลยลูกอืมตักสุดท้ายเลยหลังจากเราเสร็จแล้วอ่ะแล้วยังไงคะ
เตรียมไว้ตักสุดท้ายเลยอ่าอันนี้นะคะเราเตรียม รังเอาไว้แล้ว
อ่า
แล้วเราก็เอาอันนี้มาวางแบบว่าเป็นเครื่องเคียงค่ะ
แล้วเราจะราดสังขยาเมื่อไหร่อ่ะ
สังขยาเดี๋ยว
ไอติมมาก่อนเหรอ
ใช่
อ๋อ
นี่ไงโอ้โห
โอ้ยน่ากินจังเลยโอ้
เออ
แล้วก็แบบ
หนูขอกิน
ตกแต่งหน่อยเนา
นั่นหนึ่งได้ไหมอ่ะ
มาม่าขอแอบแบบว่า โปะอันนี้ไว้ข้างล่างหน่อย ชุดุมชุดุม เป็นลังลังเป็ดลังเป็ด
โอ้โหลังเป็ด
<laughs> เสียงกาย
ขอกินขอกินลังเป็ดอันหนึ่งได้ไหม
เสียงกายแบบว่า เสียงกายแบบว่า
ขอ ขอกินวุ้นเป็ดอันหนึ่งได้ไหม
ตอนตอนนี้ทุกคนอ่ะน้ำลายไหลหมดเลยนะบอกตรงเนาะเนาะกายเนาะ
เมื่อกี้แม่แอนล้างมือแล้วนะคะขออนุญาตหยิบเลย
อ่าล้างมือแล้วนะอ่าอ่าหยิบเลยเนาะ
นี่
อ่าหนูขอกินวุ้นเป็ดอันหนึ่งใส่ปากหนูอันหนึ่งสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะ
อ่า
เอาเอาเนี่ยอะไรอ่ะนี่นี่ขั้นตอนไหนอ่ะ
ขั้นตอนรัดคิวค่ะ
โอ้เต็มปาก
อ้ายกายกายกาย
เต็มปากเต็มปากโอ้
ขอกินอันหนึ่ง
อ่ะอ่ะกินในฝอยทองอะได้
อ่าไปท้องอ่ะ
แอะแอะ
แล้วเด็กๆ เด็กๆทนไม่ไหวอ่ะอันนี้เป็น
นี่ มีเป็ดนี่น่ารักไหม
รังเป็ดอ๋อ
ลังเป็ด
โอเค
แล้วนะคะไอศครีมวอลรสวานิลา
อ่ามาแล้วเอามาแล้ว
ของโปรดใครยกมือขึ้น
เออโอ้ของโปรดน้องกายนะ
คือกายชอบกินรสวานิลามากต้องบอกว่าไอติมรสวานิลาเนี่ยหาได้หาซื้อได้แบบง่ายมากเลยนะ
อ๋อซื้อที่ไหนได้บ้าง
ทั้งแบบ เซเว่นก็มีหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปก็มี
เย้ ลูก
ก็จะมีซุปเปอร์เนาะ
ใช่ซูเปอร์แล้วก็พวกแบบโลตัสบิ๊กซีอะไรเงี้ยมีหมดหรือแม้กระทั่งรถถีบขายไอศครีมวอลก็ยังมีขายเลยอะ
เออ อืม เออ
มาม่ามาม่าอย่าตื่นตูม
กายเอาไปทิ้งถังขยะให้มาม่าหน่อย
มาม่าไม่ใช่วัวตื่นตูม
อ่าถึงเวลาตักแล้ว
นี่นี่เหมือนไหมนม
<laughs> ขออีกทีดิ
เหมือนไหม
ทะลึ่งทะลึ่งอ่ะ
แต่ว่ามันเหมือนก้นมากกว่า
แล้วเหมือนก้นมากกว่า
อ่าเราก็เดี๋ยวตักไอศครีม
อืมหนูว่ามันเหมือนหัวใจอ่ะ
เหมือนใจใช่ไหมอ่ะตักไอศกรีม
นี่หนูกินไปของอะไร
ไอ้นี่เขาเรียกว่าถ้าขนมปังเป็นพระเอก ไอติมวอลก็น่าจะเป็นนางเอกเนาะอื้
ใช่แล ว
มอ่า
ไอติมวอลน่าจะเป็นเละ เละ
เป็นไงเป็นไง
ไอเละ
เมื่อยเมื่อย
โอ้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 
เละ
อ๋ออ๋อโอ้โห
ได้ไหมโอ้สวยงามอ่าตกแต่งด้วยลูกชุบเร็วๆ
ตกแต่งตกแต่ง
เรามีเวลาน้อยนะอ่าเพราะว่าไอติมจะละลายอ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกายวางเบาๆสิครับ
อ่า
อยากกินอยากกิน
อ่า ช่วยกันตกแต่งนะเกตเอาช่วยวางหน่อยเร็ว
กิน
นี่นี่นี่เด็กๆกรุณาช่วยกันก่อนได้ไหมคะ
อ่า อ่า อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อไอติมไทยโทสกับไอติมวอลใกล้จะเสร็จแล้ว
อ่าอ่าอ่า น้องกายอ่ะน้องกายเข้าปากแล้วอ่ะ
เอาเอาไก่เข้าฝาเอาเอาใจเย็นๆดิอ่ะ
อ่าอ่าโอเคโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จ้แล้ว
โอ ยโอ้
โอ้ยสวยไหมสวยไหม
ยดูหน่อยสิโอ้ สวยมากเลย
อื
ไปเอาช้อนมากินกันเลยดีกว่า
ม
โอ้เอาเอาเอา
โอ้ไม่ต้องเอาเอาเอาตกตาตกตา
เอามามาทำอะไรอ่ะ
มามาเอาอย่างนี้เลยนี่ไง
อ่ะยังไง เทใส่ขวดเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
หัวหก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 
โอ้โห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 
<laughs> สดมากเลย
ไม่เป็นไรกายช่างมันดูเดี๋ยวหนุ่มหมูมือมือเลอะอ่ะ
กายเอาขอทิชชู่ให้มาม่าก่อน
อะไรยังไง
เราจะบีบซอสไง
อ่ะเร็วๆอืมโอ้โอ้โอ้โห โอ้โห สวยเลยโอ้ดูน่ากินมากเลยอื่
สวยไหมนี่นี
มดูชัดๆนะอ่า
ขนมไทยไม่สวย แต่ว่าหนูว่าไอรังเป็ดกับไอติมมันสวย
โอ้โหสวยมากอะ
สวยมากมีอะไรบ้าง
สวยมากขนมไทยก็สวยมีสีสันอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้
ว้าว
ว้า วว้าวกินกันเลยดีไหม
กินแล้วไม่สนใจแล้ว
กินกันนะโอ้โหเอาลองชิมเลยโอ้โหเป็นไงเป็นไงอ่า
ไอติม ตักสิครับตักเลย
อ่ะตักกินไอติมนะ
อื
อื
ม
มลุมเลยดีกว่าลุมเลยดีกว่า
ขอละช่องหน่อย
อืมอืม
ขอกินรังเป็ดก่อน
อืม
ขอกินรังเป็ดก่อน
รังเป็ดก่อนอ่ะ
รังเป็ดอันเดียว
รังเป็ดอ่าอ่ากินรังเป็ด
ขอกิน
อร่อยมาก
นะอร่อยไหมคะอร่อยเหรอโอ้โห
รังนกก่อน
คือทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านเลย
มันมันคือแบบมันมันอร่อยกว่าเพราะว่ามันแบบได้ทำไง
ขอกินรังนกก่อนเลย
ใช่
ใช่ไหมมันก็เลยแบบ
ภูมิใจแอบภูมิใจ
อืม
ขอกินขนมปังก่อนเลยนะ
กินขนมปังก่อนเลยนะอ่ามาม่าลองชิมดูสิขนมปังเป็นไง
เดี๋ยวใกล้เพราะแบบนี้สิมันกระเด็นหมดแล
มันแข็ง้
วอืม
อ่า อ่า
ขนมปังกรอบมั้ง
ขนมปังกรอบมากเลยใช่ไหม
แข็งป๊อกเลย
อืมโอเค
โอ้ยเย็น
โอ้อร่อยไหมเด็กๆอร่อยไหมอืม
โอ้ยเย็นนะเย็น
อร่อยไหมที่จริงถ้าไอติมไม่พอเราก็ตักเพิ่มได้ด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เออค่อยเติมทีหลังก็ได้อะไรเงี้ย
คือ
อืม
ไปกินที่ร้านมันแบบไอติมลูกเดียวจำกัดใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราก็
เราก็เติมเท่าที่เราอยากกินเลย
แล้ว
ทำตามใจตนเองได้เลย เพราะว่ามันไม่ใช่ขนมอุ๊ย
โอ้โห
อุ๊ยทำชิ้นของหนูได้แล้ว
ฮะ
โอ้ลุมลุมลุมกันใหญ่เลยลุมกันใหญ่เลยอ่ะเออ เป็นไง
อร่อย
อร่อยมากอร่อย
เนาะ
อร่อย
ไหมครับ
อร่อย
อ่าแล้วอย่าลืมนะคะน้องๆคนไหนแบบว่าอยากทดลองทำนะคะก็แค่ง่ายๆตามวัตถุดิบที่เราต้องการเลยแล้วอย่าลืมไอติมวอลกินกับขนมไทยก็อร่อยใช่ไหมคะเด็กๆไปบ๊ายบายเพื่อนๆดีกว่า
นี่มันสลัดไอติมยักษ์
อะไรไอติม
อ่าบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนดีกว่าบ๊าย
บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบาย
บาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย